สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ภิญญ์พลอยก็มีเครื่องประดับอเมทิสต์นะคะ ที่มีคุณสมบัติสุดยอดมากๆเลยนะคะ มาฝากท่านผู้ชมกันนะคะอเมทิสต์นี้นะคะเป็นหินที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลี ซึ่งถือเป็นแหล่งอเมทิสต์ที่ดีอันดับต้นๆของโลก และมีความแข็งแกร่งเกือบเทียบเท่าเพชรเลยนะคะ คนโบราณถือว่าเป็นหินบำบัดที่มีพลังสูงมาก คนเกาหลีก็นิยมใช้เป็นเครื่องส่งเสริมพลังด้านการเงินนำโชคลาภมาสู่ผู้สวมใส่ เป็นหินที่ช่วยแก้ไขเปลี่ยนแปลงฮวงจุ้ยที่เสียภายในบ้าน เสริมฮวงจุ้ยที่ดี และช่วยให้คนในบ้านมีความสุขความเจริญสมัครสมานสามัคคี การใช้อเมทิสต์เป็นเครื่องประดับนะคะ ก็จะช่วยขับพลังด้านลบ และเสริมโหงวเฮ้งที่ดีที่เด่นให้มีพลังมากยิ่งขึ้น และช่วยแก้ไขโหงวเฮ้งที่ไม่ดีให้กลับดีขึ้นมาได้นะคะ ภิญญ์พลอยดันด้นฝ่าฟันไปถึงแหล่งอเมทิสต์ที่ดีที่สุดของประเทศเกาหลี และก็คัดสรรกับมือของตัวเองทุกชิ้นทุกเม็ด จึงมั่นใจได้ว่าท่านจะได้รับอเมทิสต์ที่มีคุณภาพและดีที่สุดจากภิญญ์พลอยนะคะ ภิญญ์พลอยนำมาจำนวนจำกัดเท่านั้นรีบหน่อยนะคะ ภิญญ์พลอยเองนะคะ ใส่แล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ลองใส่ด้วยนะคะ และอเมทิสต์ที่ภิญญ์พลอยนำมานะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมด 5 แบบ 5 สไตล์ด้วยกัน ก็คือมงกุฎ หัวใจ ดอกไม้ ทรงกลม และลูกบาศก์นะคะ ทั้งหมดก็เป็นการที่คัดสรรแบบเจียระไนแล้วก็ทำ cutting มาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความวับแวบสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ก็จะทำให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรานะคะ เป็นหินมงคล และตอนนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษอีกเช่นเคยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สั่งซื้อ 2 ชิ้นนะคะ ชิ้นที่ 2 ก็จะลดทันทีเลย 50% นะคะ โทรมาสั่งซื้อกับภิญญ์พลอยได้ที่เบอร์ 089 956 6542 หรือ 02 944 1682 ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ รีบหน่อยนะคะ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ